พาคุณผู้ชมไปดูนาทีระทึกค่ะ เป็นการไล่ล่าของตำรวจสภ.ห้วยยอดนะคะ ที่ไปไล่จับเสือเหมันค่ะ นี่เป็นโจรที่เข้าไปก่อเหตุขโมยของในวัดป่า พอได้ของไปก็เอาไปขายนำเงินไปซื้อยาเสพติด ปรากฏว่าอาศัยวิชานักวิ่งลมกรดทำให้รอดจากมือตำรวจไปได้อย่างหวุดหวิดค่ะ นี่เป็นวินาทีที่ตำรวจสภ.ห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีนำกำลังเข้าจับคนร้ายที่แอบเข้ามาขโมยพระพุทธรูปและทรัพย์สินภายในวัดป่าส่งเสริมธรรมตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานี
ครับ
ขโมยเสร็จปรากฏง่วงค่ะเผลอหลับอยู่ในโบสถ์
เออ
ทีนี้พระมาเจอพอพระเจอก็รีบแจ้งตำรวจให้มาจับ
ครับ
ปรากฏว่าจังหวะที่ตำรวจกำลังจะมาจับนี่โจรรายนี้อาศัยความว่องไวคือใช้วิชาวิ่งลมกรด
อืม
วิ่งแบบสี่คูณร้อยเลยชนิดแบบแทบจะไม่เห็นฝุ่นนะคะเข้าไปที่ป่าหลังวัดแล้วหายไปตำรวจเขาก็พยายามวิ่งไล่ตามไปติดๆสุดท้ายหาตัวไม่เจอค่ะไวมาก
อืม อ๋อเหรอ
แป๊บเดียวหายไปเลยแต่ไปสืบสวนจนรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วชื่อว่านายเหมันค่ะอายุประมาณสามสิบปีมาอาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกับวัดหลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.ห้วยหลวงจะติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
ไปไหนผู้กองแลนแลนน้ำคนไร
สบายครับสบายกิ๊บกิ๊บถ้าไม่ได้ใส่เครื่องแบบอ่ะ
จิ๊บจิ๊บ เออ
มันมันค่ากล้องครับมันค่ากล้องค่ารูป
ข้ากล้อง โอ้เหรอเราตกลงกวดกวดกันแบบติดติดเลยมั้
ติดติดครับติดติด
ติดติด
แต่มันป่าละเมาะมันเยอะ
เออเออ
เลยเข้าตามไม่ทันมัน
เออฮะ แต่มันมันมันแล่นเร็วอยู่วะ
ก็เร็วนะครับ
เร็วเหรอ
เอาวัยรุ่นเนาะเราก็แก่แล้วไม่เป็นไรสู้ๆเดี๋ยวไปตามดูใหม่ครับ
เออ สู้ๆโอเค โอเค
ก็วิ่งเร็วอยู่นะด้วยความที่เสือเหมานี่วัยรุ่นเนาะ
ครับ
ส่วนตำรวจเราก็เหนื่อยนิดหน่อย
เมื่อกี้มีให้กำลังใจตำรวจด้วยนะ
ตามคลิปก็บอกเราก็แก่แล้ว
สู้ๆนะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรค่ะหลังจากนี้เดี๋ยวคงติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อนะคะพระที่วัดให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะบอกคนร้ายเนี่ยติดยาเสพติดแล้วก็ชอบลักเล็กขโมยน้อยเป็นประจำเห็นหลายครั้งและชอบเข้ามาขโมยของในวัดแต่จับไม่ได้ไล่ไม่ทัน
ครับ
ครั้งนี้ก็เห็นว่าแหมแอบหลับเนาะเผลอหลับอยู่ในโบสถ์ก็คิดว่าคราวนี้ตำรวจรวบตัวได้แน่ๆแต่ก็พลาดนะคะเพราะวิ่งเร็วเหลือเกินตำรวจบอกไม่ไหววิ่งตามไม่ทันแต่พระท่านบอกว่าหลังจากนี้เดี๋ยวจะงดบิณฑบาตชั่วคราวแล้วล่ะคงต้องเฝ้าวัดแทนคือกลัวว่าคนร้ายนี่จะเข้ามาขโมยของอีกเพราะว่าหลังจากนี้อาจจะย่ามใจแล้วไงเพราะถือว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันทุกครั้งเลยก็เลยตอนนี้ต้องเป็นการเฝ้าแล้วล่ะค่ะ
อืม ครับ อืม ไม่ใช่แค่วิ่งเร็วอย่างเดียวหรอกอาจจะคุ้นเคยเชี่ยวชาญเส้นทางในพื้นที่ไงเพราะเป็นคนในพื้นที่ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไกลมากนะฮะอาจอาจจะมีปัจจัยจากตรงนั้นด้วยนะฮะ
อ่า ค่ะ ใช่ ค่ะ